เคนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Cookie Run Kakao นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ตัว OVP นะครับ แต่ใช้จาก Google Chrome นะครับ โอเค อยู่ไหนวะ Google โอเค นี่ครับ ก็พิมพ์ไปครับ QOOAPP Cool App นะครับ แล้วกดเข้าไปครับ เว็บแรกเลยครับ เมื่อขึ้นมาแล้วครับ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค นี่ครับพอขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับ มันก็จะมีคุกกี้รันอยู่ครับ แต่คุณสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับ โอเค หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ คุณกดที่คูแอปอ้าวโอเค นี่ครับ ถ้ากดดาวน์โหลดมันมาครับนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับผม แต่ผมขอเลือกเป็นดาวน์โหลดคูแอปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมา โอเค กดตกลงครับ และรอมันดาวน์โหลดครับผม เดี๋ยวผมจะรอมันโหลดเสร็จอ๋อโอเคครับ น่าจะเสร็จแล้วครับ โอเค เมื่อโหลดมาครับ มันจะก็สำหรับ Android นะ มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ครับ ให้กดติดตั้งไปครับโอเค เสร็จแล้วก็กดเรียบร้อยก่อนครับ โอเคออกหน้านี้ครับ โอเค ซึ่งไอการดาวน์โหลดนี้ผมกับเพื่อนผมนะเมกี้อะไรเนี่ยแหละครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพื่อนผมไว้ด้านล่างนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอโหลดก่อนนะครับ โอเค ไม่มีเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ นี่ครับ คุกกี้รันคาคาโอเมื่อกดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีเขียนว่าสนทนาโอเค นี่ครับ มันจะมีดาวน์โหลด แล้วก็สนทนาครับ แต่อันนี้ผมโหลดมาแล้วครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูในส่วนของคุกกี้รันของเกาหลีกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอ้อลืมอย่างหนึ่งครับ การที่จะเล่นคุกกี้รันเกาหลีเนี่ย คุณต้องเข้าไปโหลดของกากาโอทอล์กมาก่อนนะครับ พิมพ์ไปว่ากากาโอทอล์ก โอเคนี่ครับ Free Call and Text พูดง่ายๆก็คือ ไลน์ของเกาหลีนะครับโอเคนี่ครับ ก็จะมีคนมาเขียนคอมเมนต์อะไรมากมายครับ แต่ไม่ต้องสนใจเลยนะจาน เนี่ยรอเข้าสักครู่ครับ แคป โหลดอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคุกกี้รันของเกาหลีและของไทยก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ของเกาหลีคือเขาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาจะอัปเดตเร็วกว่าของเรา ประมาณเดือน2เดือนนะครับ โอเค ลองเข้าไปดูกันเลยครับเดี๋ยวอันนี้ผมล้างคิวก่อนนะครับ แคปนี่ครับเข้ามาแล้วครับ มันก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็จะมีคอมโบอยู่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดสดๆร้อนๆ เนี่ย ก็จะมีให้ทดลองเล่นมากมายครับแล้วแต่ เพื่อนๆเลยครับอยากเล่นอันไหน ก็ผม โอเค ด่านก็จะเหมือนของไทยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบของเกาหลีกับไทยนะครับ เลย โปรแกรมอันนี้มันยุ่งยากจริง โอเค ครับผม นี่ของไทยครับก็จะไม่มีอะไรต่างกันนอกจากลายนะครับแล้วก็ ดีวิสเตอร์อะไรอย่างงี้นะ ตามเกาหลีนะ ถ้าถามว่ามัน ทำไมผมไม่ไป อัดเกมแบบ จากคอมครับ ทำไมต้องมาอัดจากโทรศัพท์นะครับเพราะว่าคอมผมแม่งเต็มว่ะครับ จริงๆครับแม่งเต็ม เป็นอะไรที่ร้องอยากร้องไห้มากเลย คอมแม่งเต็มไอ้เหี้ย เวรมากครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น ของไทยนะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ โอเค ก็นะ คือตอนนี้ไทยมันเพิ่งอัปเดตไงครับเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นเหมือนของเกาหลีนะครับ นี่ก็ achievement บ้าๆบอๆครับ ทำแล้วก็ไม่ค่อย จะได้ผลสักเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่ครับมันก็ไม่แตกต่างอะไรนะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยครับ